จะต้องดูดน้ำปลากี่เปอร์เซ็นต์ของตู้ ทำไมบางคนถึงดูดน้ำปลาแล้วเปลี่ยนไปปุ๊บ ปลาถึงตาย วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจต่างๆ นานาว่า เราจะต้องทำยังไงให้ถูกวิธี สวัสดีครับ ผมเอิร์กจาก Farmluxguppy นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาดูดน้ำปลาให้ดู เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่า จะต้องดูดน้ำปลากี่เปอร์เซ็นต์ของตู้ ทำไมบางคนถึงดูดน้ำปลาแล้วเปลี่ยนไปปุ๊บ ปลาถึงตาย วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจต่างๆ นานาว่า เราจะต้องทำยังไงให้ถูกวิธี และอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็คือสายยางแค่เส้นเดียว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องทำยังไงถึงถูกวิธีและปลาไม่ตายนะครับ มาเริ่มจาก เราเนี่ย สายยางเนี่ยเอาไว้ดูดถูกไหมมันจะมีสองฝั่ง คือนี่ อันเนี้ยเลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็คือ สมมติว่าเราจะเอาฝั่งเนี้ยเอาไว้ดูดน้ำใช่ไหมฝั่งที่เป็นน้ำทิ้งอ่ะ ก็คือเอาไปต่อกับท่อที่เป็นท่อน้ำทิ้งของที่บ้านนะ ของที่ฟาร์มมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะเราไปเสียบกับตรงนี้ไว้ เพื่อเอาไว้เป็นน้ำทิ้งนะ แล้วก็ต่อมา เราก็จะมาทำการ เขาเรียกว่านะเติมน้ำเข้ามันเรียกว่ายังไงอ่ะ คือเราอ่ะจะเอาสายอันเนี้ยเติมเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ให้มันมีแรงดันอยู่นี้แล้วก็ดูดออก เราก็ทำอย่างนี้ เติมน้ำเข้าไป แล้วที่ฟาร์มก็จะเช็คก่อนว่ามันดูดหรือเปล่า มันจะมีแรงดูดอยู่ถ้าเราเอามือจับอ่ะ อันนี้ยังไม่มีทำอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยมีแรงดูดแล้วเราก็จะทำการเอานิ้วโป้งเนี่ยอุดไว้แล้วเราก็จะเอาไปดูดน้ำปลากัน ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับเรายังใช้นิ้วเราอุดไว้นะเพราะว่าถ้าเราปล่อยอ่ะน้ำมันจะไม่ไหลออกทีนี้เรามาดูที่ตู้เราว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีพวกสิ่งสกปรกพวกนี้อยู่ ไอ้พวกนี้แหละที่ทำให้ปลาป่วย นะครับ เราก็จะเอาสายยางเราเนี่ย ทิ่มลงไปอย่างนี้ ดูนะเห็นไหม มันจะดูดพวกเศษออก เราก็ต้องค่อยๆดูด ตอนนี้ทุกคนงงกันไหมว่าที่เห็นแบบเป็นเม็ดๆในตู้เนี่ยคืออะไร อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่านะ เคล็ดลับของทางฟาร์มนะว่ามันคืออะไรมันคือหอยบัดฮอนนั่นเอง หอยบัดฮอนคืออะไรหอยบัดฮอน มันคือหอย <laughs> แต่ว่าจริงๆอ่ะมันเหมือนปลาซักเกอร์เลยคุณสมบัติมันคือเขาอ่ะจะมาช่วยเรา พวกว่าดูดเศษอาหารที่มันค้างอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรามาไม่ต้องมานั่งขัดตู้เรามีหน้าที่แค่ดูดขี้ปลาอย่างเดียวเนี่ยเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะ เพราะว่าหอยบาทอนอ่ะมันจะเป็นหอยที่ เป็นตัวเล็กและเขาอาจจะ แพร่พันธุ์ไวมากเลยเนี่ยอันนี้เราเอาลงไปแค่2ตัวเองนะดูดิเต็มตู้ในนี้หลัก10 กว่า10 20ตัวได้แล้วมั้ง เนี่ยพอเราดูดเสร็จแล้วใช่ไหม ผมก็จะเอาสายยางออกมา แบบนี้ แล้วก็ไปดูดอีกตู้หนึ่ง เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็จะมาที่คำถามที่หลายๆคนถามเข้ามานะว่าดูดน้ำตู้ปลาดูดกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างผมเมื่อกี้ตู้เมื่อกี้ผมจะดูดเยอะหน่อยเพราะว่า ตัว อ้าวหินติดตัวที่เป็น ขี้ปลาบางตู้อ่ะมันจะเยอะทีนี้พอมันเยอะอ่ะมันก็จะต้องดูดเยอะใช่ไหม แล้วที่ฟาร์มอ่ะก็ทดสอบมาแล้วนะว่าจริงๆอ่ะมันดูด คือดูดเยอะได้แต่ถามว่าจริงๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ถ้าให้ผมแนะนำนะเราดูดแค่สัก 30% พอ ของตู้ แต่พอเราพูดอย่างนี้ใช่ไหมมันเหมาะกับการที่ทำทุกวันมากกว่า เพราะว่าขี้ปลามันจะไม่เยอะ แต่ที่เราทำอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันเกิน 50% แล้ว เพราะว่าขี้ปลาของเราอ่ะ มันเยอะทุกตู้เลยมันเลยจะต้องดูดเยอะหน่อยแต่ถ้าดูดเยอะอย่างเงี้ยที่ฟาร์มทำมาก็ทำมานานแล้วอะก็ไม่เคยเจอปลามีปัญหาหรือปลาตายหลังจากเราเปลี่ยนน้ำนะ ถ้าผมจะบอกว่ามันเกิดจากอะไรที่ไม่ตายคือหนึ่งเลยเรื่องน้ำที่ผมบอกว่า น้ำอ่ะไม่ควรมีคลอรีน แล้วก็อุณหภูมิของน้ำอ่ะ จะต้องเท่ากันเราต้องเช็คอุณหภูมิน้ำที่เราเอาเข้ากับน้ำในตู้ก่อนว่ามันเท่ากันไหมคือถ้าเท่ากันอ่ะ ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ วันที่เราเปลี่ยนน้ำอย่างเงี้ยผมจะไม่ให้อาหารเลย แบบตอนเช้าอย่างเงี้ยไม่ให้สมมุติว่าเราเปลี่ยนตอนบ่ายใช่ไหมเช้าก็ไม่ให้เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนน้ำอ่ะตอนที่ปลากินข้าวอิ่มไปแล้วปลามันจะมึนหัวแล้วมันอาจจะ ทำให้ป่วยได้ แล้วพอเราดูดน้ำเสร็จเติมน้ำเข้าไปแล้วใช่ไหม ก็3 ชั่วโมงหลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จค่อยเริ่มให้อาหารปลาครับแล้วก็ให้ ทีละน้อยๆก่อนนะครับ ดูต่อเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันอีกทีนึงว่า เราใช้ เวลาดูดน้ำเนี่ยตั้งแต่บ่าย 2กว่าๆเนี่ย ทั้งฟาร์มเนี่ยดูดเสร็จกี่โมง แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูดน้ำตู้ปลาทั้งหมดนะเดี๋ยววันนี้ผมจะดูดประมาณ100ตู้ก็คือทางฟาร์มเดี๋ยวจะมาจับเวลาว่าเราใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงแล้วก็จะมาตอบคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าเราอะใช้อะไรขัดตู้ เราอะไม่เคยขัดตู้เลยนะไม่เคยเอาฟองน้ำไปนั่งขัดตู้ ที่ฟาร์มอะใช้อยู่2อย่างคือปลาซักเกอร์กับหอยบาดฮอนปลาซักเกอร์อะเราจะหาได้ตามร้านขายปลาทั่วๆไปประมาณตัวละ5บาทถึง20บาท แต่มันก็จะมีปลาซักเกอร์ที่แบบแพงไปเลยนะแต่อันนั้นอะไม่จำเป็น จริงๆมันใช้แค่ปลาซักเกอร์ทั่วๆไปพอมันจะเรียกว่าปลาซักเกอร์เผือกถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยตัวละ5บาท10บาทอะไรเงี้ยหาซื้อได้ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ลองดูนี้ เนี่ยอันนี้คือหน้าตาของน้องเขา คือข้อดีของเขาอ่ะเขาจะดูดเศษอาหารได้ไวตู้ใสแต่ข้อเสียคือถ้าเราให้อาหารไปอ่ะเขาจะแย่งอาหารน้องปลากิน แล้วมันทำให้ปลาเราโตช้าซึ่งตอนนี้ที่ฟาร์มก็เลยไปใช้หอยบัดฮอน เพราะว่าหอยบัดฮอนอ่ะมีพี่เขาแนะนำมาว่า หอยอ่ะมันจะช่วย ทำความสะอาดตู้ได้แต่ข้อเสียของหอยอ่ะคือหนึ่งเลยพอมันเป็นตัวเล็กอ่ะมันก็จะ เขาเรียกว่าไงนะดูดเศษอาหารได้น้อยตู้ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่จากที่เราพิสูจน์มาแล้วนะ มันไม่ต่างกับซักเกอร์เลย แล้วก็ถ้าแนะนำสำหรับมือใหม่อ่ะเราว่าใช้หอยดีกว่าแต่ข้อเสียของหอยที่เราเริ่มเจอนะ คือเราอ่ะซื้อมา100ตัวใช่ไหมแล้วเราอ่ะก็ใส่ไปตู้ละสองตัวผ่านไปเดือนหนึ่งอ่ะมาดูนี่ดิ เนี่ย เห็นเม็ดเล็กๆนี่ไหมเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย เห็นไหมนี่คือหอยหมดเลยนะแต่แค่ตัวเล็กๆอยู่ คือทำให้รู้เลยว่าหอยอ่ะมันโตเองได้ง่ายแล้วก็ มันเยอะพอทีนี้ถ้ามันเยอะมากอ่ะมันต้อง ทำการเคลียร์ตู้ เพราะว่าพอมันเยอะไปอ่ะทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นแย่งปลากินแล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการอีกทีหนึ่งแต่ที่จะแนะนำก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราใช้ที่ฟาร์มอ่ะใช้อยู่2อันนี้ก็คือซักเกอร์กับ bloodhorn อ่ะเราไม่ต้องขัดตู้เลยเราแค่ดูดขี้ปลาพอเหมือนที่ทำทุกวันแล้วที่ฟาร์มอ่ะก็จะดูดขี้ปลาแค่อาทิตย์ละครั้งเพราะว่า ก็ต่อมานะครับเราจะมาอธิบายเรื่องการดูดน้ำของตู้ปลาว่าเราอ่ะ ควรดูดน้ำตู้ปลาออกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ฟาร์มเราอ่ะ ดูดออกประมาณสัก 30-40% มันครึ่งหนึ่งก็จริงนะแต่ว่าระดับน้ำจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่แค่ประมาณตรงนี้ ก็ออกไปแค่นี้เห็นไหม นิดเดียว เราอ่ะเน้นการดูดขี้ปลาเฉยๆไม่จำเป็นจะต้องดูดน้ำให้มันใสเลยนะครับแค่ออกแค่ครึ่งเดียว ไม่ได้ครึ่งเดียว 30-40% เท่านั้น เนี่ยเราก็จะทยอยดูดทีละตู้แล้วทีนี้ อันเนี้ยปลายังไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่ามันแค่ดูดน้ำออกน้ำระดับน้ำมันแค่ลดลงแต่ที่เราจะเจอปัญหาบ่อยๆเลยที่ลูกค้าชอบทักมาถามว่าทำไมเปลี่ยนน้ำปลาปลาถึงตาย อีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องอุณหภูมิของน้ำที่ ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่คาดคิดไม่ถึงนะว่าตรงนี้มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ มันจะทำให้ปลาเราอะป่วยและตายในที่สุดได้เพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนน้ำตอนกลางวันใช่ไหมน้ำอ่ะมันจะอุณหภูมิร้อนถ้าสมมติวันที่แดดจัดนะลองดูก็ได้เวลาเราไปอาบน้ำโดยที่ไม่เปิดน้ำอุ่นนะแล้วอาบน้ำตอนช่วงกลางวันอ่ะน้ำมันจะร้อนกว่าปกติซึ่งเหมือนกันเราอ่ะควรเปิดน้ำทิ้งไว้ก่อนจะเติมเข้าตู้เปิดน้ำให้อุณหภูมิมันเป็นอุณหภูมิปกติก่อนแล้วเราก็ค่อยๆเติมแล้วก็การเติมอ่ะ จะต้องไม่เติมแรงนะจะต้องเติมแบบเบาๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเลย นะ เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้อ่ะอันนี้ของที่ฟาร์มเป็นแบบนี้นะ จะมีทั้งที่เป็นระบบที่เปิดจากตู้กับที่เป็นตัวนี้ที่ผมต่อแยกออกมาเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ให้ดูก่อนว่าจะทำยังไงบ้างคือขั้นตอนแรกอ่ะผมก็จะไปเปิดน้ำทิ้งไว้ อย่างนี้ เนี่ย เปิดทิ้งไปก่อนให้แล้วก็เทสอุณหภูมิดูว่าอุณหภูมิมันโอเคไหมแต่อันเนี้ยโอเคละ ไม่ร้อนไม่เย็นไปนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาแขวนตู้ อย่างนี้ ปึ๊บ ผมจะสาธิตให้ดูนะเราจะไม่เปิดแรงแบบนี้นะเราจะไม่เปิดแรงแบบนี้เราจะเปิดแค่นี้พอ เนี่ยช้าๆค่อยๆไหล ค่อยๆทำทีละตู้อย่าใจร้อนเพราะว่า หนึ่งที่เป็นเราแนะนำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งปลาอุณหภูมิอ่ะ มันจะได้ไม่เหวี่ยงมาก ค่อยๆเติมแล้วปลาก็จะไม่มึนด้วย นะครับ ก็เติมอย่างนี้ไปเลย ก็อีกปัจจัยหนึ่งนอกเหนือจากอุณหภูมินะคือเรื่องการให้อาหาร ที่ฟาร์มอ่ะเราจะล็อกวันไว้ก็คือเราจะทำเปลี่ยนน้ำปลาอย่างเงี้ยคือทุกวันศุกร์เพราะฉะนั้นอ่ะวันศุกร์ตอนเช้าอ่ะผมจะยังไม่ให้อาหารเพราะว่าถ้าเราให้อาหารแล้วแบบว่าเราไปเติมน้ำอย่างเงี้ยโอกาสที่ปลามึนอ่ะค่อนข้างสูงผมอ่ะ จะพอเราเปลี่ยนน้ำเสร็จเติมน้ำเสร็จใช่ไหม ทิ้งระยะเวลาไว้สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วเราค่อยให้อาหารอย่างที่เคยบอกไปว่าปลาหางนกยูงอ่ะมันอดอาหารได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเราไปกังวลว่าปลาเราจะตายดีกว่า แค่ให้อาหารแค่วันนี้เป็นแค่มื้อเดียวอ่ะก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็จะทำให้ปลาเรา ไม่ตายเพราะว่าที่ฟาร์มใช้วิธีนี้อยู่ไม่ตายแน่นอน แต่ว่าน้ำต้องชัวร์นะว่าอุณหภูมิไม่เหวี่ยงแล้วก็ ไม่มีคลอรีนอันนี้สำคัญมากๆเลยนะ หลังจากผ่านไป4ชั่วโมงนะครับเราก็ล้างเสร็จแล้ว ใช้เวลาไปทั้งหมด4ชั่วโมงเพราะว่าตอนนี้6โมงจะครึ่งแล้ว4ชั่วโมงเต็มๆนะครับ แล้วหลังจากที่ผมบอกไปว่าพอเราเติมน้ำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราทิ้งไว้2ชั่วโมงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยให้อาหารปลาแต่ว่าพอเราเปลี่ยนน้ำแล้วอ่ะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำแล้วอ่ะก็ต้องใส่เกลือด้วยนะ เป็นเกลือสมุทรนี่แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตู้ใส่เท่าไหร่จริงๆประมาณแค่นี้เดียวเองพอหยิบมือเพราะที่ต้องใส่อ่ะเพราะว่าปลาหางนกยูงอ่ะเป็นปลาที่อยู่ในน้ำกร่อย แต่ไม่ใช่น้ำเค็มนะเราไม่ต้องใส่แบบทั้งกำมือเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เกลือที่ทำให้น้ำเค็ม น้องก็อาจจะหิวนิดนึงเพราะว่า เรายังไม่ได้ให้อาหารนะครับ ใส่แค่นิดเดียวพอนะ ไม่ต้องเยอะ สำหรับคลิปดูดน้ำปลาในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทวนกันบ้างนะว่ามีอะไรบ้าง ก็คือข้อแรกที่ฟาร์มใช้อยู่ก็คือ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำใช่ไหมเราก็งดอาหารปลาก่อนอย่าเพิ่งให้อาหาร แล้วเราก็ทำการดูดน้ำปลาออก ดูดน้ำแค่ 30% ถึง 40% ของตู้พอ เราจะดูดพวก เศษอาหารนะ เศษขี้ปงขี้ปลาอะไรพวกเนี้ยไปโฟกัสตรงจุดนี้ไม่ใช่แค่ดูดน้ำนะ เราจะต้องดูดพวกเศษต่างๆ ที่อยู่ในตู้ที่ทำให้ตู้สกปรกแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเน่านะครับแล้วก็ต่อมาก็คือพอเราเติมน้ำใช่ไหมเราจะต้องเช็คก่อนว่าน้ำเราอ่ะไม่มีคลอรีนชัวร์นะแบบไม่มีคลอรีนแบบ 100% แล้วก็อุณหภูมิของน้ำที่เติมเข้าอ่ะจะต้องเท่ากับอุณหภูมิในตู้นะครับเพราะว่าถ้าอุณหภูมิเหวี่ยงเงี้ยปลาก็จะป่วยแล้วก็จะตายได้ในภายหลัง ข้อต่อมาคือพอเราเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วดูดแล้วเติมแล้วต่อมาก็คือใส่เกลือนิดเดียวเป็นเกลือสมุทรนะไม่ใช่เกลือทำอาหารนะไม่เหมือนกันเป็นเกลือสมุทรจะเม็ดใหญ่หน่อยใส่นิดเดียวประมาณ1หยิบมือนะครับ แล้วก็พอใส่เสร็จแล้วเราทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยให้อาหารมื้อแรกนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเพิ่งเติมและใส่เกลืออย่างเงี้ยให้ปลาปรับสภาพก่อน แล้วก็ค่อยให้อาหารนะครับวิธีที่ผมบอกเนี่ย จะทำให้ปลาอยู่กับเราได้นานแล้วก็ไม่ตาย นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ มีเทคนิคอื่นๆก็สามารถ เมลลงข้างล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ